ก็โอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับ พอดี วันนี้จะมารีวิวสินค้าหน่อยครับ ก็เป็นอ่า ซองจุ่มของวันพีชนะครับ เป็นการ์ดวันพีชครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็แปลกๆหน่อยนะครับ พอดีว่าเพิ่งไปรับ นี่ไปรับสินค้ามาเลย ก็ตอนนี้ครับผมสั่งมาจากในแอปดังนะครับ คือเป็นการ์ดวันพีชที่เขาแบบอ่าแบบเปิดมาแล้วอย่างเงี้ยครับ เปิดมาแล้วแล้วก็ ดูอะไรก็เช็คอะไรของเขามาแหละ แล้วเขาก็มาทำเป็นจุ่มออนไลน์ครับ จุ่มออนไลน์ ก็ มาเปิดดูด้วยกันเลยครับ ว่าข้างในมันเป็นอะไร ก็แปลกๆหน่อยนะครับ วันนี้ถ่ายในรถครับเพิ่งไปรับมาเลยสดๆร้อนๆ เดี๋ยวว่าดูก่อนว่าจะได้ของดีไหม <laughs> เพิ่งเบียวมาเลยวันนี้เลยสดๆร้อนๆครับ อ่าต้องขออภัยนะครับ แปลกๆหน่อยหน้าอ้วนๆหน่อย <laughs> อันนี้เป็น การ์ดวันพีชนะครับ ก็สั่งมาจากในแอปดังเลย ก็โอ้ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยครับ อ๋อโอเค อันนี้ไม่เห็นเลยใช่ไหมนี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นการ์ดวันพีชนะครับ ผมก็สั่งมาก็ราคาไม่แพงครับ ก็สั่งมาก็ไม่ได้หวังไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยครับนี่ คือแค่สั่งแบบมาเปิดดูก็ในซองก็มีอะไรแล้วครับ นี่ครับ ก็เพื่อนๆลองไปเล่นไปสั่งดูได้ครับ เป็นจุ่มออนไลน์ครับนะเปิดพร้อมกันเลย แล้วผมไม่รู้ด้วยนะว่าอันไหนมันอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง อ่า ดูขอขออนุญาตดูจำนวนการ์ดก่อนนะครับ โอ้ดูการ์ดครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับเนี่ย เอ้ยผมต้องเปิด ทางไหนทางหลังทางหน้าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยังไงวะกลัวการ์ดเสียหายวะ อ่ะสักครู่นะครับ อาจจะช้าๆหน่อยโอ้การ์ดจะเสียหายไหมเนี่ยโอ้ โอเคครับในซองไม่มีอะไรครับ ก็เพื่อนๆดูครับ ไอไอตัวเนี้ยครับเขาใส่อ่าอะไรนะใส่แผ่นใสกันรอยกันอะไรมาให้แล้วครับ แสดงว่า ไอการ์ดตัวนี้น่าจะเป็นการ์ดแบบ เออจุ่มของเราอะตามความเข้าใจนะมา เดี๋ยวผมจะขอเปิดตัวนี้ให้ให้เพื่อนๆดูก่อน อะไรอะ ปึ๊บ การ์ดอะไรอะ <laughs> น่าจะ อืมน่าจะตัวธรรมดาเลย เออผมจะตกใจตื่นเต้นทำไมวะก็อันนี้เป็น นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ อ๋อได้การ์ดมา โอเคค่อยๆเปิดแล้วกัน นะแปลกๆหน่อยนะครับวันนี้ครับแคบๆหน่อย กล้องจับไหม มาอีกตัวครับ ชึบ โอ้โห ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไร โอเค มาอีกตัวครับ ปุ๊บ อ่าโอเค เฮ้ย เฮ้ย อย่าเห็นข้างหลัง อย่าเห็นข้างหลัง เฮ้ย เรือซันนี่ว่ะ เดี๋ยวผมถ่ายกล้องหน้าโทรศัพท์ก็จะเป็นแปลกๆหน่อยนะ โอ้อีกใบแบบ ตื่นเต้นนะ <laughs> เฮ้ยให้มาซองอย่างตื่นเต้นเลยวะ มาครับ ดูพร้อมกันนะ ดูพร้อมกันครับ ถ้ามัวๆก็ต้องขออภัยนะครับ ใช้กล้องหน้าโทรศัพท์ถ่ายครับ ชึบ เฮ้ย ลูฟี่ เป็นลูฟี่หมวกฟางครับ เพื่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ยังมีอีกสองใบครับ นี่ ยังมีอีกสองใบครับ เพื่อนครับ ตัวนี้เป็น อ่าลูฟี่ ได้อะไรก็สวยหมดแล้วครับ เพราะว่าผมสั่งมาแค่ร้อยกว่าบาท <laughs> คือผมไม่ได้สนการ์ดอะไรทั้งนั้นนะ ผมชอบวันพีซอยู่แล้ว สั่งมาแค่ร้อยกว่าคงไม่หวังอะไร อีกใบครับ ใบสุดท้ายครับ หนึ่งสองวึบ เฮ้ย บุ๊กว่ะ เห็นไหมครับ นี่ครับ บุ๊ก ถ้ากล้องไม่ชัดก็ต้องต้องขออภัยนะครับ นี่ ก็สรุปร้อยสิบบาทก็นี่ครับ ที่เขาแบบใส่ซองใส่อะไรมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะไปใส่ top load ไว้ครับ ชอบสวยดี นี่ครับ ก็ อันนี้ก็เขาแถมมาให้ดูเล่นครับนี่ มีอะไรบ้าง นี่ครับ อันนี้ก็แถมให้เล่นเฉยครับ ก็ไม่มีอะไร อ่าตัวนี้ อย่างสวย โอเคครับ ถ้ามันดียังไงก็เดี๋ยวผมจะลองสั่งมาเปิดอีกครับ ไม่แพงครับ แค่ร้อยกว่าบาท อ่าโอเค ตามนั้นครับ สวยอยู่ ได้ลูฟี่กับ อ่า บุ๊ก โอเคครับ จบแล้ว <laughs> แคบหน่อยนะครับ วันนี้ต้องขอไปขอบคุณครับ